สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ เนสกาแฟลาวา ชงให้ดู2แก้ว2ขนาดเลยนะครับ แก้วขนาด16ออนซ์ และแก้ว22ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ มีผงกาแฟ นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ วันนี้เราใช้กาแฟเนสกาแฟเครม่าสมูทนะครับ ซองมันนี้นะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ แก้ว16ออนซ์ ผงกาแฟ2ช้อนชา แก้ว22ออนซ์ ผงกาแฟ3ช้อนชานะครับ ต่อไปใส่นมข้นหวานนะครับ แก้ว16ออนซ์ นมข้นหวาน35 ml นมข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ แก้ว22ออนซ์ นมข้นหวาน45 ml นะครับ นกเหยี่ยวฟอลคอนเหมือนกันนะครับ ส่วนของกาแฟลาวาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของนมนะครับ นมข้นจืด แก้ว16ออนซ์30 ml แก้ว22ออนซ์40 ml นมข้นจืดตาทีพอตนะครับ ต่อไปเป็นนมสดนะครับ แก้ว16ออนซ์นมสด120 ml นมสดเมจินะครับ แก้ว22ออนซ์นมสด150 ml ต่อไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะ top หน้าด้วยกาแฟลาวานะครับ โอ้ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ สีสวยด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เนสกาแฟลาวา เนสกาแฟเครม่า Smooth นะครับ แก้ว 16 ออนซ์ราคาขาย 25 บาท แก้ว 22 ออนซ์ราคาขาย 30 บาทนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ